สวัสดีครับผม พอดีผมมาบ้านโนนตาลที่อำเภอขามเทยโสผมมาเห็นบ้านหลังหนึ่งสวยมากๆครับผม งบประมาณล้านต้นๆครับ สวยมากครับผมพาไปดูครับผม สวัสดีครับจากช่องพรไพศาล ชาเนล นะครับผมพามาดูบ้านหลานครับผม อันนี้เพิ่งสร้างเสร็จครับผม แต่ยังเก็บรายละเอียดไม่หมดนะครับผมช่างก็ยังหยุด ปีใหม่ครับผม บรรยากาศสวยมากครับผมในหลังเนี่ย สวยมากเลย สวยมากเลย บรรยากาศรอบๆบ้านนะครับผม สวยมากครับผม เดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆบ้านนะครับ สวยมาก บ้านหลานครับผม อยู่ที่บ้านโนนตาล ตำบลขามทะเลสอ จังหวัดนครราชสีมานะครับผมเนี่ยบ้าน ยังทำไม่ค่อยเสร็จดียังเก็บไม่หมดเลยครับผม สวยมากเลยครับผม บรรยากาศรอบๆบ้านนะครับผม พาไปดูในห้องครับผมสวยมาก ห้องนอน อันนี้ห้องนอนครับผม อันนี้กว้างมากครับผมสวย บรรยากาศสวยมากครับผม สวยมาก หนึ่งห้องนอน
ดีนะถูกไม่ต้องสองขั้นเนาะ
อ่า
ทุกวันนี้น้องก็ไม่ค่อยอยากถือกันเนาะ
อ่านี่อีกห้องหนึ่งห้องนอนสวย
ป้าป้าชอบนะสไตล์แบบนี้นะ
ห้องนอน อันนี้ห้องน้ำครับผมสวยครับผมห้องน้ำสวยมากเลย มีน้ำอุ่นด้วย บรรยากาศครับผมโอ้ สวยมากครับผม เดี๋ยวพาไปดูอีกห้องครับผม นี่สองห้องนอน อันนี้ห้องครัว นี่ห้องครัวครับสวยมาก ห้องครัวแล้วก็มีห้องน้ำอีกครับหนึ่งห้อง จะเป็นห้องนอนสองห้องน้ำสอง สวยมากครับผมบ้านหลานครับผม เนี่ยช่างก็ทำได้สวยมากเลยครับผม เดี๋ยววันนี้จะจะยกเสาเอกเสาโทอีกอีกหลังหนึ่งนะครับผม อันนี้ยกแล้วเสร็จแล้วหนึ่งหลังครับผมเนี่ยมีซิงค์สวย บรรยากาศ ห้องน้ำสองห้องสองห้องน้ำสองห้องนอนครับผมสวยมากจริงครับผมเนี่ย สวยสวยสวยจริงนะครับผม นี่ห้องน้ำห้องที่สองครับผม มีอ่างล้างหน้าด้วย มีทุกอย่างครับผมเนี่ย สุขภัณฑ์ก็โอเคครับผมสุขภัณฑ์สวย นี่ ที่แขวน ผ้าที่แขวนผ้าก็มีสวยผนังสวยมากเลยครับผม สวยจริงๆครับผมบ้านบ้านหลังครับผมร้านตุ๊กน้องตุ๊กตาหลานตุ๊กตาครับผม ดูบรรยากาศรอบๆบ้านนะครับผมสวยมากครับผม เนี่ยบรรยากาศสวยมากครับผมบ้านหลังใหม่ แต่วันนี้จะขึ้นเสาเอกเสาโทอีกหลังหนึ่งครับผม บรรยากาศ สวยครับ อันนี้เปิดเข้า ผม นี่ห้อง ห้องกว้างครับผม บรรยากาศรอบๆครับกว้างครับบ้านหลังนี้กว้างมากครับทรงโมเดิร์นครับผมสวยครับผมผมชอบสีครับผมเขาเรียกสีอะไรผมไม่แน่ใจนะครับผม เนี่ยสีสวยมากเลยครับผม กว้างนะครับผม เนี่ยกว้างจริงครับผม สองห้องนอน สองห้องน้ำห้องรับแขก สวยมากครับผมเนี่ยบริเวณกว้างมากเลยครับ กว้างจริงครับผมเนี่ย หน้าต่างก็สวยครับ เนี่ยสวยบรรยากาศดีครับผม บรรยากาศรอบๆบ้านสวยมากครับผม สวยมากพื้นที่กว้างครับผม เนี่ย สวยมากเลยมีระเบียงหน้าบ้านนั่งเล่น ที่จอดรถ ที่จอดรถก็กว้างครับผมที่จอดรถเนี่ย กว้างมากเลยครับผม ที่จอดรถกว้างมากครับผมที่จอดรถกว้างจริงครับผม บรรยากาศนะครับผม ที่บ้านโนนตาล อำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมาครับผม วันนี้มาเที่ยวบ้านหลานเขยครับผม บรรยากาศดีมากครับผมสดชื่นอากาศดีมากเลยครับผม อากาศยามเช้าๆครับผมตอนนี้ ช่องพรไพศาล Channel พอดีจะมาถามน้อง บ้านหลังนี้สร้างได้นานยังครับผม
ครับเพิ่งสร้างยังไม่เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์ดีครับ
ครับงบประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
ก็ตอนนี้อยู่เก้าแสนห้า
เก้าแสนห้าเนาะโอ้หลังใหญ่มากเลยครับผมผมพามาดูครับผมสวยมากเลยครับเก้าแสนห้าไอ้ยังไม่เสร็จเนาะ
ครับผม ครับ ยังไม่เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ครับตอนนี้เหลืออะไรบ้างครับผม
เหลือมีระบบไฟแล้วก็แอร์แล้วก็กระเบื้องนิดหน่อย
ครับผมอันนี้บ้านน้องตุ๊กตาและพี่เออน้องชื่ออะไรนะ
ออฟครับ
น้องออฟเนาะน้องออฟน้องตุ๊กตานะครับผมที่บ้านนนตาลนะครับผม
ครับผม
เหลือไฟเนาะแอร์
ไฟกับแอร์ครับยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับผม ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะนี่ประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเนาะ
ครับผม
ครับผมจากช่องพรไพศาล Channel นะครับผม ไงก็ให้ต่อให้สำเร็จสำเร็จเนาะเดี๋ยวก็ได้ขึ้นบ้านใหม่กันเนาะ
ครับน่าจะเร็วๆนี้ครับ
สวยๆครับผมเร็วๆนี้เนาะครับผม
ครับ
ให้เจริญรุ่งเรืองนะครับผม
ครับขอบคุณครับผม
ครับผมให้เฮงๆรวยๆนะครับผม ฝากช่องนะครับพรไพศาล ชาเนล ครับขอบคุณมากครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับ